ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียพบกับวีอีกแล้ว เพื่อนๆคะ วันนี้บีก็อยู่ที่บ้านนะคะ ที่ Stössing หิมะตกจ้า เพื่อนๆขาวไปหมดเลย สวยเนาะ <laughs> ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ในวีนใช่ไหม หิมะมันก็ไม่ตกนะเพื่อนๆ คือมันตกอยู่ มันอาจจะตกน้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ข้างนอกนะคะ อยู่แบบชนบท เราก็จะเจอหิมะแบบนี้ค่ะ <laughs> ที่วีนไม่ตกนะ อากาศดี พอมาที่นี่นะ ตกสวยงามมาก มาเดี๋ยวบีจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นละอองเล็กๆ เวลาที่เกาะอยู่บนยอดหญ้านะเพื่อนๆ มันจะสวยมากๆเลย
Ja, ich glaube, sowas brauche ich jetzt da.
นะคะ
Irgendwie musst du dann ein paar Fotos schicken. Wo ist der alles?
วันนี้ใช่ไหม ลูกค้าของแฟนนะคะ เขาก็โทรมา
Naja, früher einen Tag fünfzehn Meter, aber
แฟนบีก็เลยถามนะคะ เพราะว่าลูกค้าเขาอยู่ที่ Stössing ว่า เออ ที่ Stössing อ่ะเป็นยังไงนะคะ แฟนก็เลย เออลูกค้าค่ะ เขาก็เลยบอกว่า หิมะตกนะคะ บีก็เลยแบบว่าเตรียมตัวมาอย่างดีนะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยไปซื้อรองเท้าค่ะ <laughs> ซื้อรองเท้าแบบกันหิมะให้มันอุ่นไง เพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ในวีนใช่ไหม เราก็ไม่ค่อยได้เจอหิมะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ย บีก็จะต้องแต่งตัวให้มันรัดกุมนะ หนาวมากมันก็ไม่ไหวนะเพื่อนๆ <laughs> นี่ค่ะ อุ้มน้องหมานะคะ เอาไปไว้ในบ้าน กลัวน้องหมาจะวิ่งเลอะจ้ะเพื่อนๆ ตัวเองออกมาเล่นหิมะเฉย <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้สวยมาก เวลาที่ เอ่อ หิมะมันเกาะตามต้นไม้นะเพื่อนๆ เบื่อแล้วเนาะ เบื่อบีพามาดูบ้านนะคะ พามาซ่อมบ้าน เรามาหาความสดชื่น <laughs> อย่างอื่นนะคะ <laughs> สวยๆเพื่อนๆดูนะคะ สวยเนาะ อืม ตรงนู้นนะคะเป็นแอปเปิลนะ เต้นหิมะตก บรรยากาศดีมากเลยค่ะ สดชื่น ตอนนี้นะคะ เป็นฝนตกนะเพื่อนๆ เป็นฝนตกมันก็เลยทำให้หิมะละลายนะคะ หาที่ลงที่เป็นหญ้า <laughs> ถ้าเป็นดินแล้วมันจะเป็นขี้ดินจ้า โอ้ย จะชวนโทนี่มาโทนี่ไม่มานะเพื่อนๆ ถ้าตกลงมาเยอะๆทำไอ้นี่ก็ได้เนาะเพื่อนๆเนาะ เขาเรียกอะไรนะ ตุ๊กตาหิมะอะ โทนี่ไม่มา ซื้อรองเท้ามาเมื่อวานนี้นะเพื่อนๆ เป็นรองเท้าแบบว่า เออสำหรับหิมะนะคะ ดีมากเลยอ่ะ อุ่นมากเลยนะคะ ไม่หนาว ปกติแล้วบีนี่แบบ จะหนาวมากเลยนะ เพราะว่ารองเท้านะคะ มันเป็นรองเท้าแบบ แบบที่มัน คล้ายๆกับรองเท้าผ้าใบอ่ะเพื่อนๆ มันก็ไม่ขึ้นมาถึงเข่านะคะ แล้วทีนี้มันก็หนาวนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นรองเท้ากันหิมะโดยเฉพาะนะคะ สำหรับ winter เนาะ มีคนมาเดิน แล้วก็ดอกยางนะคะ มันก็จะเป็นแบบ เกาะหิมะนะเพื่อนๆมันจะไม่ลื่น โอ้โห <laughs> เวลาบ้านที่ว่าหิมะตกใส่แล้วมันขาวมันสวยดีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าเห็ดนะที่บีจะ เอ่อ เวลาช่วง หน้าเห็ดออกนะคะ บีก็จะมาเก็บเห็ดแถวนี้แหละเพื่อนๆ นี่ สวยมากเลยค่ะ หนาวไปหมด เวลาที่หิมะมันเกาะอยู่บนต้นไม้นะ มันจะสวยมากๆเลยนะคะ <laughs> ไปแล้วจ้ะ ถ้าเกิดว่ามีถ้าเป็นตามถนนนะเพื่อนๆ รถมันวิ่งผ่านไปมานะคะ หิมะมันก็จะแบบว่า สกปรกเนาะ ดำนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบเป็นแบบลานกว้างแบบนี้นะเพื่อนๆ <laughs> มันเป็นพื้นที่ที่แบบไม่มีคนมาเดินนะคะ นู่นนะ ตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะขาวๆนะคะ นี่นะ ที่ที่บีเช่าบ้านเขาอยู่ตรงนี้ก็ที่เพื่อนๆเห็นขาวๆนี่นะ บีก็สามารถที่จะปลูกผักได้นะคะ ช่วงหน้าร้อนนะ มันเป็นพื้นที่ของบ้านหลังนี้นะคะ ที่เรามาเช่าเขาอยู่
ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.